อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู ฟักทองแกงบวด เมนูขนมไทยโบราณ บอกได้เลยว่าขั้นตอนทำง่ายทำไม่ยากด้วยค่ะ ไปเริ่มขั้นตอนแรกกันค่ะ นำฟักทองที่ล้างทำความสะอาดมาหั่นปอกเปลือกออก หั่นเปลือกออกให้หมดเลยนะคะ หั่นไปเรื่อยๆจนหมด ปอกเปลือกเสร็จแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ค่อยๆหั่นไปเรื่อยๆนะคะ หั่นไปเรื่อยๆ หั่นไปเรื่อยๆจนหมด หลังจากนั้นเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำกะทิลงไปในหม้อค่ะ ตามด้วยใบเตยมะปม ใส่เพื่อความกลิ่นหอม ต่อไปตามด้วยน้ำตาลปี๊บ สี่ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สามร้อย กรัม ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชา จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หรือจนกว่าน้ำตาลปี๊บของเราจะละลายค่ะ เมื่อส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้ว ใส่ฟักทองที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ทิ้งไว้สักพัก รอให้ส่วนผสมเดือด คนอีกรอบค่ะ ปิดแก๊สยกลงเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตัดใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ ตัดใส่ให้เยอะๆได้เลยนะ ตัดน้ำกะทิลงไป บอกได้เลยว่าสีนวลน่าทานมากๆเลยค่ะ ทำง่ายมาก ลองทำตามกันดูนะ